บางคนเนี่ยมีลาภลอยเป็นประจำ บางคนเนี่ย ได้ลาภลอย อย่างต่อเนื่อง บางคนได้ลาภลอยก้อนใหญ่ ลาภลอย หรือว่าโชคลาภที่ เหมือนจะ บังเอิญ หรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเงินของ เงินเทวดาได้มาจากการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ หรือได้มาจากการทำงานที่ เกินความคาดหมายได้มาแบบ กระทันด่วน นะ รวย เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน นะพลิกจากฐานะยากจน นะเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน โชคลาภเป็นผล นะผลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแต่มีเหตุ ที่ทำให้เกิดผล ซึ่ง จะมีผลได้ก็ต้องมีเหตุ เมื่อสร้างเหตุดีผลก็ดี เหตุของการทำให้เกิดลาภลอย มันมีเหตุของมันนะ ให้เราเชื่อในเหตุและผล ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆแม้แต่ลาภลอยก็ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะ คนที่มีลาภลอยคือเขาสร้างเหตุไว้ เขาสร้างเหตุดีเขาก็ได้รับผลดี เหตุอะไรที่ทำให้เกิดลาภลอย เรียกว่าปัง แบบไม่ได้ทันตั้งตัว ก็คือการ ที่เขาได้เคยทำบุญแบบ ไม่ได้คาดคิดมาก่อน การทำทานแบบไม่คาดคิดมาก่อน การบริจาค ทาน ไม่ใช่เฉพาะบริจาคในวัดในวา แต่คือการช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ ผู้ตกทุกข์ได้ยาก คนบ้าใบ้ขาดสติ เดินอยู่กลางถนนหนทาง เสื้อผ้ามอมแมม แล้วเราเห็น พอเห็นปุ๊บ นะเรามีจิตคิดอยากช่วย มีขนมปังมีน้ำเอาไปให้นะมีตัง10 บาท50 บาทให้ แล้วก็ไป คือไม่ได้ว่าคาดหวังว่าเขาจะให้พรหรือว่าเขาจะต้องมาขอบคุณหรืออะไร ไม่หวังแม้แต่คำขอบคุณ ให้เสร็จไป เจอปุ๊บจะโอ้มาพอดีเอ้าเรามีนี่นี่นี่หรือเรากำลังกินข้าวอยู่ที่ร้านแล้วก็มีคนบ้าบอเดินมาหรือว่ามีพระธุดงค์เดินผ่านนะหรือว่ามีนักพรตดาบสหรือมีใครก็ไม่รู้ที่ต้องการมาขอความช่วยเหลือหรือหิวโหยหิวกระหายกระหายน้ำขวดหนึ่งขนมปังสักชิ้นหนึ่งโดยที่เราก็ไม่ได้ทันตั้งตัวแต่นะเมื่อเห็นปุ๊บทำปั๊บเห็นปุ๊บทำปั๊บนะอันนี้เขาเรียกว่าเหตุแห่งลาภลอย มันก็จะลอยมาหาเราแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นเดียวกันอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดหวังมาก่อนเจ๊จะนะหรือได้ยินปุ๊บทำปั๊บ <laughs> อย่างเนี้ยวันที่ 29 30 ที่จะถึงเนี้ยพระอาจารย์พัสโรแห่งวัดดงกระซูอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจะมาที่อาสมอโรคยานะท่านจะมาเก็บงานองค์ปู่พญานาคเกาะเศรษฐีอนันตนาคราชท่านก็บอกว่าอาจารย์ไตรช่วยฝากบอกบุญนะช่วยฝากบอกบุญพี่น้องด้วยใครจะร่วมทาสีใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพสีใครจะร่วมเก็บรายละเอียดงานองค์ปู่อนันตนาคราชและบริวารท่านทั้งสามองค์นะฝากบอกเขาด้วยนะถ้าใครได้ยินปุ๊บนะทำปั๊บอันนั้นเป็นบุญของเขาเป็นลาภลอยของเขาร่วมบุญที่บัญชีกรุงไทยหมายเลขบัญชี664 190 94 ตัว